วันนี้พบกับพี่เปี๊ยกกับผมพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญอีกครั้งนะครับในตอนที่สี่แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับแฟนเพจแมงเม่าสำราญทุกท่านนะครับที่ติดตามผมกับพี่เปี๊ยกกันมานะครับ วันนี้ขอเสนอในตอนที่สี่นะครับเรื่องของความลับ RSI นะครับ หาช่องทางเทคนิคการเข้า wave สามกันนะครับในระยะต้นต้นทางนะครับ ในระยะที่เป็น wave ระดับหนึ่งกับระดับสองนะครับ เรายังอยู่ที่ O RSI ที่ไม่ได้มีแค่ Overbought กับ Oversold นะครับยังมีโซนแข็งแรงโซน sideway โซนอ่อนแอนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เข้าหาจุดซื้อและจุดขายได้อย่างแม่นยำมากเลยนะครับ เรายังเรายังใช้ทฤษฎีดาวนะครับเป็นทฤษฎีสำคัญในการที่เราพูดถึงเรื่องของ Elliots wave นะครับ ที่ยังจะต้องมี ต้องจำได้แล้วนะครับถึงชุดนี้แล้วก็คือเราจะต้องมีหนึ่งฐานนะครับมีสองหยักแล้วก็มีพักตัว มันจะต่อคลื่นได้ก็แต่เมื่อมันจะต้องมีการผ่านด่านของการต่อคลื่นนะครับ เรายังใช้โมเดลวันนี้ใช้โมเดลสักสองโมเดลอ่าคือโมเดลที่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อยนะครับกับโมเดลที่มันข้ามเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตเอา บางส่วนของหนังสือที่ทำ ขึ้นมานะครับแล้วก็ ใช้แชร์กันในห้องแชทไลน์นะครับถ้าหากว่าใครที่ มี อยากแชทไลน์กับเรานะครับเข้าไปคุยกันได้นะครับในใน เพจนี้นะครับผมทำเป็น แชทไว้นะครับเข้าไปคุยได้นะครับ ในทรงของชุดที่มันเป็น นะครับขอย้ายนิดนึง ในทรงชุดตรงที่มันเป็น ชุดของการต่อ wave ขึ้นไปนะครับเราจะมีจุดสังเกตอันนึงครับมันจะมีเส้นเราใช้เขาเรียกว่า trend line นะครับ trend line ตัดลงของเส้นของตำแหน่งของ RSI เนี่ยนะครับพอตัดลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้ามันมี RSI มันขึ้นไปตัดกับแนว เขาเรียกแนวโน้มขาลงนะครับของตัว RSI ตรงนั้นจะเป็นจุดเข้านะครับเป็นจุดซื้อนะครับเป็นจุดซื้อ จากนั้นเสร็จแล้วให้ RSI เขาก็เดินทางไปนะฮะไป over ไป overbought นะครับเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ขายจนกระทั่งสัญญาณมันเกิดการตัด ของเส้นแนวโน้มที่เราตีขึ้นไปนะครับแล้วมันตัดลงนะครับตรงนั้นอาจจะเป็นจุดขายนะครับ โครงสร้างแบบนี้มันจะเป็นโครงสร้างที่เราทำกำไรกันในลักษณะที่เป็น wave นะครับ ใน wave อีกแบบหนึ่งนะครับที่มันก็ยังไม่สามารถจะเป็นขาขึ้นได้สักทีหนึ่งมีแรงกดลงต่ำมาตลอดอันนี้เป็นโมเดลที่ที่หนึ่งนะครับเป็นโมเดลที่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยนะครับ มีบางโครงสร้างนะที่มันมีลักษณะที่เป็นหนึ่งฐานสองหยักพักตัวครบนะฮะแต่ว่ามันพักตัวเนี่ยมันพักตัวยาว จุดเนี้ยมันจะมีปัญหานิดนึงคือ อ่ามันจะทำให้ wave หรือว่าราคาชุดนี้ยังเป็นยังคงเป็นขาลงต่อเนื่องอยู่นะครับนะ เทคนิคของเราก็คือชุดที่มันเป็นขาขึ้นไปทำหนึ่งฐานสองหยักพักตัวแล้วพักตัวถ้ามันมีท่าทางว่ามันมันจะลึกเนี่ยสัญญาณของ RSI ก็จะตัดให้เราเรียบร้อยเลยนะครับให้เราออกไปก่อนนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีสัญญาณในการตัดเข้าใหม่อีกรอบนึงฮะ ตัดเข้าที่ดีนะฮะมันจะอยู่อยู่บริเวณแถวเส้นไอแนวอยู่ในระดับที่เป็นพื้นน้ำทะเลนะครับชุดเนี้ยมันก็จะมีความสามารถในการที่จะไปต่อนะครับ แล้วชุดจะไปต่อหรือไม่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวตรง RSI มันจะบอกว่าถ้าหากว่าไม่ไม่มีการตัดลงเนี่ยนะครับ ราคาก็จะไปต่อนะครับ เอ่อ วันนี้เล่าประมาณนี้ก่อนนะครับนี่ทำให้เห็นในเรื่องของตัวโครงสร้างของตัว wave นะแล้วก็การเข้าไปอยู่ใน wave เข้าทันในจุดซื้อแล้วก็ออกทันในจุดขายที่ราคาที่ดีนะครับ หุ้นเด่น หนึ่งนาที ดูเซตให้เห็นก่อนนะครับผมตามเซตมาตั้งแต่ วันที่สี่ เดือนเก้านะครับ ทรงมันก็เหมือนกับจะแข็งแรงขึ้นจะข้ามเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยดูแล้วก็คือเป็นอยู่ใน wave ฐานในโมเดลแรกนะครับโมเดลที่หนึ่ง ครับ สัปดาห์เดือนสิบเอ็ดเดือนเก้าก็อ่อนแรงลงมาเห็นชัดภาพชัดว่าไม่สามารถจะข้ามระดับที่เป็นกำแพงขึ้นไปได้นะครับ ผมเรียกตรงนี้ว่าเป็นกำแพงนะครับนะถัดไปก็จะเป็นกิน กินเตี๋ยวนะกินเหลานะว่ากันไปตรงนี้นะครับ ในสัปดาห์นี้คือวันที่สิบเก้าก็คือวันนี้นะเซ็ตก็ยังอยู่ในทรงอยู่แถวประมาณแถว หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ผมเข้าใจว่า แถวเนี้ยมันจะมีการ rebound นะไปชนแถว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก่อนก่อนจะเลือกทางนะฮะว่าเขาจะขึ้นไปด้านบน คือข้ามกำแพงขึ้นไปนะไปกินเตี๋ยวกินเหลาข้างบนข้างบนก็ได้นะครับ หุ้นเด่นสัปดาห์นี้ผมสนใจหุ้นชื่อว่า ที แอล ไอ ครับ ที แอล ไอ เป็นถือว่าเป็นหุ้นเข้าใหม่ ไอ พี โอ ที่ มี Market Cap ใหญ่นะครับระดับแสนล้านนะครับ มีสัญญาณ เนื่องจากมันเป็น หุ้นเข้าใหม่นะครับผมก็เลยต้องใช้ time frame ให้มันมีสัญญาณของ RSI ได้มากขึ้นหน่อย ก็ใช้ time frame หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเป็นตัวเป็นตัว control นะครับแล้วก็ผมเห็นสัญญาณอันนึงก็คือมันมี gap แล้วนะครับมันมี gap เกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ ถ้าราคามันยังไม่ลงนะฮะมันจะไม่ลงมาปิด gap ผมจะให้แนวต้าน แล้วก็แนวรับของมันไว้เนี่ยตรงนี้อยู่ที่ สิบสองบาทหกสิบ ครับ เอ่อหุ้นตัวนี้ผมไม่บอกวาง stop loss นะครับ ก็เข้าได้ก็ แถวนี้ก็ ปันผลปีหนึ่งประมาณ สามสิบ ตังค์ก็ ผลผลตอบแทนอยู่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็พอใช้ได้ครับ ไม่ต้อง stop loss แล้วก็ระยะไกลระยะใกล้นะครับ ระยะใกล้ก็ถ้าซื้อได้ตรงแถวๆ สิบสองจุดหก ก็ขายแถวๆตรง สิบสี่ ผลตอบแทนประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคาส่วนต่าง ไกลสุดก็ สิบหก บาท จุดที่เข้าเข้า ไอ พี โอ นะครับ ผมตามหาหุ้น เอส ซี บี เอ่อเมื่อประมาณสักวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนที่แล้ว อยากได้ราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ วันนี้มาให้แล้วนะครับ ก็ซื้อได้แล้วนะครับปันผลก็ ประมาณ หกบาทห้าสิบ ต่อปีนะครับ ก็ หกเปอร์เซ็นต์ ถือได้ครับ ไม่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 น่าเกลียดครับ ฮาน่านี่ผมยังรู้สึกว่ายังอยากได้ราคา ห้าสิบห้า อยู่ ชุด สองสาม วันนี้มี gap ลงมานะถ้าปิด gap ตัวเองขึ้นไปก็โอเค คงจะต้องยอมซื้อข้างบนแล้วนะครับนะรอที่ ห้าสิบห้า ไม่ได้ครับ ตอนนี้ยังหวังว่ายังรอที่ ห้าสิบห้า ได้อยู่นะครับ เพราะ RSI เขา ยังส่งเขาส่งเขายังดีอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ ดี เอ็ม ที อยากได้ สิบสองจุดสอง ก็ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ขอโฆษณาหนึ่งนาทีนะครับ คอร์สพี่เปียกเดือนกันยายัง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อยู่นะครับ มีไลฟ์สดแล้วใช่ไหมครับพี่ช่วงนี้
ใช่ใช่ไลฟ์ไปวันนี้ เดี๋ยวป๊อกสรุปอีกทีนึงไอ้หุ้นที่แนะนำอ่ะป๊อกสรุปอีกทีนึง
ไลฟ์ ครับ
อ่าสี่ตัวใช่ไหมวันนี้
สี่ตัววันนี้ฮะ
โอเค ทีว่า
ที แอลไอ
ให้ซื้อที่
ขอ สิบสองจุดหก ครับ
โอเค ตัวต่อไปเลย
แนวรับสิบสองจุดหก ครับ แล้วก็ เอส ซี บี ให้ซื้อได้แล้วนะครับ เอ่อร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบเอ็ด นะครับให้ซื้อได้แล้วครับตอนนี้ครับ
โอเค โอเค ตัวที่สาม
ครับ ตัวที่สามฮาน่าผมยังอยากรอที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ครับ
โอเค ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ ดี เอ็ม ที อันนี้ได้แล้วนะฮะ สิบสองบาทยี่สิบ ซื้อได้แล้วฮะราคามาแล้วฮะ
โอเคดี โอเคโอเค
ครับ
อ่ะ ไปได้เลยครับ ไปที่ ไปที่อีกอันหนึ่งได้เลย ของป๊อกของป๊อกได้เลย
โอเค เคยครับ ก็ของผมก็เป็นชุด template นะครับ ที่เอามาใช้กันทะเลภูเขาบอกเล่า โอกาสและความเสี่ยงนะครับ มีจุดตัดจุดขายด้วยระบบของตัว RSI นี่นะครับ ก็มีทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ ทั้งเอ่อ อีไฟอีอีฟินอีฟิน Stock Pick Up แล้วก็ทาง Trading View นะครับ สนใจก็เข้ามาคุยกันนะครับ ครั้งต่อไปน่าจะคุยเรื่องของขั้น ตอนที่ห้าจะคุยเรื่องของการเล่น เล่นเว็บสามนะครับ เว็บสามมันมีทุกแพลตมันมีทุก time frame จริงๆนะ อยากจะพาไปดูด้วยกันนะครับ คำคมวันนี้ขอเสนอคำว่า ถ้าถึงจุดที่ ที่มีกำไรแล้ว แต่ใจเรายังโลภไม่ยอมขาย อันตรายมันคือเราจะเป็นคนที่ซื้อได้แต่ขายไม่เป็น ฝากไว้คิดนะครับ
โอเค
นี่ขอบคุณพี่เปี๊ยกนะครับที่ให้โอกาสเข้ามาคุยให้ฟังครับ
ครับผม ได้ครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับอาจารย์ป๊อกครับ
เจอกันสัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณมากครับพี่เปี๊ยกครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ